เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
ครับผมอันนี้ก็แนะนำ
จวบมา
นะครับ น้องแนะนำนะครับ
พ่อรู้จักหนูบ่
คุณพ่อของคำแจ็คนะครับ
รู้อยู่เหรอ
ทีวีดูอยู่
ในทีวีดูอยู่
เออ
พ่อเบิ้งผมบ่พ่อ พ่อได้เบิ้งผมบ่
เขาบอกเอาบอกเขาไปเบิ่งที่ละ
ลูกลูกลูกผู้ใดพ่อ
ผมชื่อหยังผมชื่อหยัง
ผมซื้อยังเอา
แล้วซื้อหยังอ่ะ
อันนี้พ่อ ขมอดเด้อเอฟ
อ๋อรัชนีงานผ้า
รัชนีงานผ้า
ตอบ
เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแผ่นตกแล้วแผ่นตกแล้ว
นี่ครับพากัน บุ้ยต้นวะ
จ้า ซิม
ซิม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านได้ลูกได้ลูกเอ้ย
ใหม่บอกพ่อ
กระซิมมันต้องซิมให้ครบ
เออ ตอนแรกซิมอยู่นั่นมองกระเป๋าอันตี เออบัดนี้ยับเข้ามายับเข้ามาข้างเตาเลยบัดนี้
ความน่ารักของลูกเด้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้เดี๋ยวคำมอด
อร่อยค่ะ
ครับ
รองเท้านี่จงใจบอก
รองเท้าเป็นแฟชั่นครับ
อ๋อเป็นแฟชั่นบอก
แฟชั่นแฟชั่น
เฮ้ย
อ๋อ
อ่าครับ
เอาเอาเอาเท้าขึ้นเท้าขึ้น
อันนี้อยู่
น่ารักเด้เนาะ
อ่า
อีกมุมหนึ่งของคำมอด
อ๋อต้องใส่ข้างละสี
ต้องใส่ข้างละสี
อ่าสี
เอา
อันนี้คือมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์
เป็นเทนไง เห็นนักฟุตบอลไหมธีรเทพอ่ะ
เราเราไม่ค่อยเห็นหุ่นระยะไปใกล้กัน
เออใส่ฟุตใส่รองเท้างี้ตัว
นี่
เออ
นี่
แมน
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยยุ่งอะไรกับเขาเลยเนี่ยมาอีกแล้ว
ผู้เพื่อนผู้เพื่อน
ก็ไม่แปลกใจที่ไปรับเกือบเจ้าอาวาสมาวันนี้
ประจวบเวลาโผล่ชอบชอบไปนอนห้องแอร์ครับไปใกล้
ฮะผู้ใดไปรับเกิบเจ้าวะ
คำแจ็คเหรอ
ฮะ
เอาหัวด่วน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอายกล้อไหม
เดี๋ยวเอามาอีหลีดิ
ตกลงตกลงไปครับ
ไม่อีหลีแล้ว
อ่ะ
เออ
อ่ะ
รวดมาเนี่ย
เอามาดิ เอามาดิเอาทางนี้ทางนี้เอาเอาพี่ชิดถาม
ครับ เอาดิฟดิฟดิฟ
อันอันอันหูจักผมบ่ครับพ่อ
อ่ะ
เห็นแต่ในทีวีครับ
อ่า
ซื้อหยังล่ะพ่อ
มันคือยังไงลูก
ชื่อพี่อ๋อชื่อพี่อ๋อ
เดี๋ยว
ลูกย่อยๆลูกย่อยๆลูกย่อยๆนะที่เราเห็นเพื่อนให้ลูกสาวหน่อยไหมจำได้ไหม
จำได้ป่ะพ่อ
จำได้ครับ
<laughs> พ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับ เด้อมาเยี่ยมมายามครับผมเออบอกน้องมามันถึงมาเยี่ยมมายามมาถล่ม
ว่าเป็นยังครับว่าเป็น
ครับผม
เอาไว้พ่อให้ลูกหลานเนี่ย
ก็ก็อยากมา
เอา
ดู
ไว้พ่อให้ลูกหลาน
ลูกเต้าเล่าลานนี่ละ
เออเป็นอย่าง
เอ่อกรุณาสนใจด้วยครับกรุณาสนใจผู้ใหญ่ด้วยครับ
เอาลำด้วยแล้วเนาะลำด้วย
กรุณา
โอ้ย
ลำด้วย
โอ้ยนั่น
อันเขาเจ้ากำลังทักทายผู้ใหญ่เบิงเบิง
มา
หมอลำหน่อยหมอลำหน่อย
เรียกแบบหมอหมอลำน้อยเอา
อันอันมาทักทายพ่อมันแม่
อื่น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 
ลูกเอ้ย <laughs> อื่นกัน
อื่นเดี๋ยวนี้อึบ
อื่นกัน
อึบ
อึ๊บ
อึบ
อ๊บอ๊บอ๊บหมดยัง
อึบ ยังเคี่ยวอยู่ยังยำอยู่อึบก่อนอึบ
อ๋อเพิ่นเว้านะก็เว้านะเพิ่น
เว้าน้ำเพิ่นได้แม่
อึบเนี่ย เออ
ยังอีกยังยัง
อึบเนี่ยอึบ
อ๊บยัง เออ
เออ
กูเมื่อยเด้หมอลำ
โอ้ยอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ เอาเอาร้องหมอลำให้พ่อฟัง กเพลงเผื่อพ่อจะจำได้อ้อเอ้ยื
อ ม
เอาบอพ่อชอบหมอลำบ่
อิ่มไปลูก
ชอบ อ๋อ
คำแจ็คมาฟ้อนแม่มาเนี่ย
อ๋อ พ่อบอกว่าชอบหมอลำ
เออคำแจ็คมาฟ้อนเร็วๆคำแจ็คมาเป็นหางเทียง
อ่า
เออไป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 เอา
เอาโอ้ยเข้ากินก่อนไหมล่ะ
โอ้ย
อ่ะ
เอาแจ็ค
เดี๋ยวล็อกล็อกก่อนเดี๋ยวเราปีนเผา
เอาเอา
อ่ะ
เอา
จบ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 อันนี้คือประจวบนะเอฟ
ซื้อว่าหยังก่อนหมอลำซื้อว่าหยัง
ซี นะไม่ใช่พี่โคกนะ
หมอหมอลำซื้อว่าหยัง
แปดเดือน
คือคือ
พี่จวบแปดเดือน
ซื้อว่า
ดูดูกล้องจบดูกล้อง
บรรพต
น้องบรรพต
พี่จวบพี่จวบพี่จวบ
จบดูกล้องเอ้านมนมพี่นันตกเหรอคะ
จำหัวลูกจากของบ่ได้แต่ที่จำผู้อื่นได้
ใช่ใช่
อยู่ในทีวีอยู่ในทีวี
จบดูกล้องก่อน
พี่จวบ
เอ
อ่าอยู่ใน
อยู่
อ
ทีวี
ในทีวีอยู่ใน
ดาแล้วดาแล้ว
ได้แล้วได้แล้วพี่จวบนี่
จบดูกล้อง
พาหลงดอกด่าเรา
นี่ นี่นี่นี่
อ๋อ
น่ารักจังเลยเดี๋ยวพี่โคกแปดเดือนก็
เราเห็นคนหลายๆเราอยากสวกเลย
จบเจอดีแน่ๆเจ้าเจอ
เป็นอย่างเราอยาก
เรา
ดีแน่เดี๋ยวเจอ
โอ้เราตื่นตัน
เราเราไห้
พี่โคกแบบโตแบบเนี้ย
เออ
เหมือนกันเลยพ่อเนี่ย
นั่นน่ะไห้แล้ว
เอามีมีเท่านี้บ่ลูก
ฮะ
ครับอีแม่อีแม่แล้วเมื่อย
บอก
อีแม่ติ๋ว
เอาเอาเอา
กับอีแม่ร้องครับผม
มาหางเครื่อง
ไม่เอา หางเครื่องหางเครื่อง
ผมมีหางเครื่องอ่าหางเคียง
เอาเอาไม้ด้วยไหมเอาไม้ด้วยไหม
อ่าระระวังเตาไฟด้วยเด้อ
เฮ้ยเอาเอาเอาไม่มา
โอ้ยดูปากดิ
โอ้ยบัดนี้
ปาก
โอ้บ่มีไม้ลำบ่ได้อีก
เอาเอากระดาษที่เช็ดศพมัน
ปากแตกเลยปาก
อยู่ตรงนั้นน่ะ เร็ว
อีหยังอ่ะ
กระดาษเช็ดศพ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ตรงนั้นน่ะ
อันนี้เจ้าภาพเด้
สลาจะจบ
โอ้ย
อเจ้าภาพอันนี้เจ้าภาพเจ้าภาพ
หมอลำเนาะหมอลำ
อ่าเจ้าภาพมาฟังล่ำ
กระดาษเช็ดศพอยู่ใส่
เฮ้ยฮอดเจ้าภาพ
ว่าต้องดักเสื้อตัวเองอะมีไว้ทำไม
อ่าฟังล่ำสักวันฟัง
บอ
กระดาษเย็นได้ไหม
ล่ำสดๆว่า
นี่
กระดาษเย็นได้ไหม
เอามาหนูเอามา
แล้วอาจารย์นักดนตรี
นี่นี่
อาจารย์นักดนตรี
กระดาษเช็ดดากนี่กระดาษเปียก
ซึมอยู่
เอ้ยเอ้ยลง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 เดี๋ยวนี้ประจวบจะบาทองลงเดี๋ยวนี้
<laughs>
อ่าอาจารย์นักดนตรี
โอ้ยประจวบเอ้ยอนาคตพี่โคกจะเป็นอย่างนี้ เอฟ ซี เอ้ย โอ้ยตายแล
มั้นจะใหญ่ทำนี่บ่
ว มันจะใหญ่ซ้ำนี่
เช็คเช็คหนึ่งสองสามเช็ค
นี่ลำโพงพ่อ
เช็คเช็คลุลุ
บลูทูธบลูทูธ
โอ้ยเนาะ
โทรศัพท์มันเสียไปใส่หรอกเว้ย
โทรศัพท์เสียอีกพ่ออ่ะ stop ไปก่อนอ่ะ
อิ่มไป
เป๊บ
อิ่มไป
ยัง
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 มันบ่ได้อิ่มเพราะมันบ่ได้กิน
ซิมบอกเมื่อกี้
เออ
ซิม
แม่น
เครื่องชั่วโมงอะนะ
เอาก็มันบ่ได้กินก็บ่อิ่ม
เออไหนบอกกินข้าวมาแล้วไง
เอาก็กินข้าวก็อิ่มแต่หัวเว้นเนาะขับรถมาก็ย่อย มันเปื่อย
หมู มันสะเทือน
อืม
มันตกหลุมอ่ะ
มันเปื่อย
มันเปื่อย
อย่าบลูทูธก่อน
พี่ชิดนี่ภูมิใจ
นี่นะ
มีคนมือได้แกล้งคนนะ
เอียงเนาะ เอียง
เอ็มสองร้อย
ยังอ่ะ
เอ็ม หรือ เอ นี่แหละ
เอ็มตัว เอ็มเอ็มหนาเอหลัง
เอา
เอา
ไปวะ
จักแล้วมันจะติดเหลืองบ่ละเนี่ยฮะ จะติดเหลืองบ่
แดงเลยเหรอปิดช่องเลย
มาดิกดเด้มาเองเด้
อันนี้ติดเหลืองบ่
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ติดเหลืองบ่
เฮ้ย
บู๊ยมันยกตีนได้ความโว้ย
โอ้ย หมอลำเว้ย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 
เฮ้ยแก้วใครแก้วใคร
อันนี้ของไอ้
เฮ้ย
สมัครต่อหน้าพ่อนั่นแหละแจ๊ค
เฮ้ย เฮ้ย
แจ็ค ต้นหาพ่อละ
เราสิ้นแล้ว
แล้วใช่เหรอ
เจ๊ ขอชิ้นไป โอ้ชิ้นแล้วโอ้โอ้ขอแล้ววะชิ้นแล้วอีหลี
อ่า บ่ได้บ่ได้ห่วงหยัง
พ่อกินแล้วบ่
ห่วง
ชิ้นแล้ว
ห่วงหมูกระทะมันดีความ
เออหัวหมูหวานซับเลยแบบหัวหมูกระทะจะมา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปพลิกก่อนมันจะไหม้
อึบอึบอึบ
เดี๋ยวแล้วเอาไหม
เอาไหม
เอาเป็นท่านผู้ชมมื้อนี่
แมนท่านผู้
เฮ้ย
อันหางเครื่องต้องต้องยืนแต่ว่า พอดีท่านผู้ชมนั่งหมอลำก็ต้องให้เกียรติท่านผู้ชมเนาะก็ต้องนั่ง
อ๋อเป็นหมอลำสุภาพ
จ้า
อ่ารู้จักการเล่นเทศะ
มาให้มาเป็น
กาลาเทเสะ
หมอลำสุภาพด่าเรา
เออ
ดาวดวงเด่น
โอ้ดาวดวงเด่น ไปได้อีก
เอาพี่ตู้ขอเถอะวันนี้ขอหนูโอ้โหดู
ฮิ ฮิ ฮิฮิ บ่
<laughs>
บ่ลำแม่
โอ้ยตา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 ย
บ่ทันละถึงเอา
มันสิได้บ่ได้เนี่ย
คำหนึ่งเอาอีกคำหนึ่ง
อ่า
เดี๋ยวว่าเนี่ยเนี่ยย่างบ่ทันถึง
บอกว่า โอ้ยยังไม่ยังไม่ถึง
ลืมขี้ ขาไข่ขาไข่
ท้าทายยังไม่ถึง
ขาไข่บ่ทันถึง
เศร้าไผวะ
โอ้ย
เฮ้ย
พวกหัวไหลได้ตกกันเก้าอี้
มันคือวางสิวะ
เฮ้ยเฮ้ย
บ่แม่นผมบ่แม่นของเจ้าของตีบ่อยู่อยู่นี่
ถึงไงคือบ่ไหวบ่ไหว
หมายถึงเพลงอันพรศักดิ์ส่องแสง
คำฝากของพี่นั้นหวานเออแม่นเออบางหันเอาเอาหลงขี้
เพลงเจ้าของ
มา มา
ขับไปอีกแล้วโอ้ยสิแล้ววะนี่
บ่พ่อหมูกระทะ
นั้นหวานคำฝากของพี่นั้นหวาน วันนี้เมื่อวานทำไมไม่มา วันนี้ก็เลยต้องมาแม่ลองไม่มาก็ไม่เป็นไรมืออื่นเจอกันอยู่ที่อุบล
เอาเอา
มันเพลงนี่บ่ก่อนจะวะ
ตัวไม่เอาจะไปไหม
บ่ทันได้ได้จักเพลงอยู่
เบิดเบิดเบิดหลายม้วนฟิล์มแล้ว
บทหลายมวนฟิล์มแล้ว